ตรีเพชรอีซูซุเนี่ยเรากำหนดคุณลักษณะที่สำคัญสองประการไว้เป็นแนวทางให้พนักงานนะคะในการปฏิบัติอันแรกคือเรื่องความสามารถรอบด้านและอีกอันหนึ่งคือความยืดหยุ่นเราจะมีความสามารถรอบด้านได้เราต้องรอบรู้รอบรู้นี่พี่หมายถึงรอบรู้ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะคะบันเทิงกีฬาแล้วก็ศาสตร์แขนงอื่นๆยิ่งรู้มากยิ่งดีแล้วสมัยนี้เทคโนโลยีช่วยให้เราสามารถที่จะหาความรู้จากแหล่งต่างๆได้มากมาย สำหรับพี่การเพิ่มพูนความรู้ตัวเองการอัปเดตตัวเองเนี่ยพี่ทำสามแบบก็คือการอ่านการดูแล้วก็การฟังการอ่านของพี่นี่หมายถึงการอ่านหนังสือด้วยอ่านข่าวด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องอ่านจากสื่อสิ่งพิมพ์เสมอไปนะคะหมายถึงการอ่านออนไลน์ด้วยเพราะเทคโนโลยีช่วยให้เราอ่านได้แต่พี่ต้องเป็นหนังสือหรือว่าข่าวนะคะที่มาจากสำนักพิมพ์หรือว่าสำนักองค์กรที่เป็นทางการนะคะพี่ไม่เชื่อข่าวที่แชร์ตามโซเชียลมีเดียถึงแม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปนะคะการอ่านเป็นวิธีการที่จะช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะอัปเดตตัวเองที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งอันที่สองของพี่ก็คือการดูการดูนี่ของพี่พี่เป็นคนชอบดูข่าวมากเลยค่ะแทบจะเรียกได้ว่าทุกเวลาที่พี่ว่างค่ะแล้วพี่ดูข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศมันทำให้พี่มีมุมมองที่มากมายเลยอีกอย่างที่พี่ดูก็คือดูวิธีปฏิบัติงานของคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเขามีวิธีการจัดการยังไงแล้วพี่ก็เอามาเป็นแบบอย่างสำหรับเรื่องการฟังก็เหมือนกันพี่ชอบฟังข่าว ระหว่างที่พี่เดินทางพี่ก็จะเปิดวิทยุในรถถ้าพี่ไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการฟังสัมมนาถ้าพี่มีเวลาพี่ชอบไปสัมมนา ฟังวิทยากรที่มีคุณวุฒิมีประสบการณ์นำมาแชร์ให้เราฟังเราก็ได้แง่คิดมุมมองใหม่ๆสำหรับพี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความรอบรู้แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญให้เรามีความสามารถรอบด้านพี่มีโอกาสได้พบปะคนเยอะแล้วบางทีมุมมองของเขาอะค่ะหรือการสนทนาประจำวันที่พี่เจอกับเขาทั้งในองค์กรและนอกองค์กรก็ทำให้พี่ได้อัปเดตตัวเองด้วยค่ะพี่ทำงานร่วมกับคนหลาย generation ด้วยทำให้พี่สามารถจะรับทราบเทรนด์ใหม่ๆจากน้องใหม่ๆที่เขาเป็น Gen Y Gen X อะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาตรีเพชรคนญี่ปุ่นที่ทำงานด้วยนะคะพอเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากแต่เวลาเขาพูดกันเองเขาพูดภาษาญี่ปุ่นมันทำให้พี่รู้สึกอึดอัดว่าพี่ไม่เข้าใจที่เขาพูดก็เลยเปลี่ยนใจไม่สอบทุนฟูไบรท์ที่พี่ตั้งใจไว้เดิม พี่ก็ไปสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วพี่เป็นภาคเอกชนคนแรกที่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นตอนที่พี่ไปพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะยากแบบนี้พี่คิดว่าประเทศญี่ปุ่น ในยุคนั้นมันน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแต่ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นจนปัจจุบันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษต้องเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยเพราะไม่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นที่เมืองไทยแล้วมหาวิทยาลัยที่พี่ไปเรียนนะคะชื่อมหาวิทยาลัยฮิโตสึบาชิ ซึ่งเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงมากเลยทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็บริหารธุรกิจภาษาญี่ปุ่นพูดไม่ได้แล้วก็ภาษาจีนก็ไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้พี่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาหลายเท่า เพราะว่าเขาเขาขึ้นรถรถไฟใช่ไหมคะแล้วเขาไม่มีอะไรทำคือหนังสือพิมพ์ไม่ก็พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆเขาจะยืนอ่านฆ่าเวลาเขาก็ยืนเกาะราวแล้วก็ยืนอ่านหนังสือแบบนี้ค่ะแล้วอ่านเสร็จเขาจะทิ้งหนังสือถ้าเราอยากอ่านต่อเราก็หยิบมาแล้วอ่านต่อได้บนบนที่เก็บของบนรถไฟพี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือมากมากมากเลยตั้งแต่เด็กนะคะสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ชอบไปงานสัปดาห์หนังสือมันมีที่รวมของสำนักพิมพ์ดีๆในราคาที่ดีด้วยนะคะก็ปีละครั้งสมัยก่อนพี่ชอบไปศูนย์หนังสือจุฬาเพราะว่าเป็นที่รวมของหนังสือดีเยอะๆนะคะมีให้เลือกมากมายเลยแล้วเวลาพี่ไปทริปญี่ปุ่นพี่จะหาทางไปร้านคิโนคุนิยะแต่สมัยนี้พี่ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีพัฒนาก็ทำให้เราใช้ Amazon พี่ไปหาหนังสือใน Amazon ว่าอันไหนเป็น best seller แล้วพี่ก็มีแอปพลิเคชันชื่อ Kindle หนังสือดังๆก็จะมีบทคัดย่อเล่มล่าสุดที่พี่เพิ่งโหลดไปชื่อ Chasing Daylight เป็นหนังสือเกี่ยวกับ ชีวิตจริงของอดีต ซี อี โอ ของ เค พี เอ็ม จี หนึ่งในสี่บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขามีพนักงาน สองหมื่น คนทั่วโลก แล้วเขาเป็น ซี อี โอ ที่เก่งมาก เขามีเครื่องบินส่วนตัวมีทุกอย่างที่เขาอยากได้ แต่เขาค้นพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งในสมองเมื่ออายุ ห้าสิบสาม ปี เขาค้นพบในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า แล้วหมอบอกว่าเขาอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย วัน เขาเลยตัดสินใจเขียนหนังสือ แล้วก็ส่งอีเมลก่อนถึง ห้าร้อย คนที่เขาใกล้ชิดเพื่อนบ้างอะไรบ้างอีเมลส่งไปบอกลา แล้วเขาก็ เตรียมตัวที่ว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ความตายไม่ใช่สิ่งที่โหดร้ายเสมอไป เราสามารถเตรียมตัวเองได้แบบนี้ค่ะ วิธีที่ความตายที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม เป็นหนังสือที่ดีมาก มันสอนให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันอย่าห่วงอนาคต ส่วนใหญ่เนี่ยพี่อ่านหนังสือนี่พี่จะอ่านเวลาพี่อยู่บ้าน แล้ววันหยุดพี่จะจัดตารางเวลางาน แล้วพี่พยายามทำให้เสร็จที่บริษัท แล้วก็อาจจะต้องอยู่นอกเวลาทำบ้าง แล้วกลับบ้านไปพี่อยากปิดสวิตช์พี่หอบเอางานไปทำที่บ้านในกรณีจำเป็นนะนะคะ แต่ถ้าไม่จำเป็นแล้วเนี่ยพี่ก็จะมีเวลาดูข่าว แล้วพี่เป็นคนนอนดึก ค่ะหนังสือเล่มนี้ชื่อ A Passion for Success นะคะ เขียนโดยดรคาโซอินาโมริ คนญี่ปุ่นจะรู้จักเขาเยอะมาก หนังสือเล่มนี้เขียนมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขียนเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นไว้ก่อน แต่แมกกรอยฮิลเนี่ยมาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ คือมันเป็น หนังสือที่พูดถึง วิธีคิดของดรอินาโมริเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในชีวิต ดรอินาโมริเป็นใคร ถ้าก่อนปี สองพันสิบ ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ก่อตั้งเกียวโตเซรามิกผลิตเซรามิกให้กับพวก สินค้าอิเล็กทรอนิกส์สินค้าไฮเทคเขาตั้งบริษัทนั้นตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ สูตรแห่งความสำเร็จในในหนังสือ A Passion for Success เนี่ย ดร.อินาโมริคิดขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนเขาทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ เขาคิดตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่หลังจากปี สองพันสิบ แล้วคนไทยจะรู้จักชื่อเขามากขึ้น เพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยไปเชิญดร.อินาโมริในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีมาเป็นประธานกอบกู้สายการบินแห่งชาติ Japan Airlines แล้วเขาใช้เวลา สอง ปีกลับเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ใหม่ที่โตเกียวได้อย่างเต็มภาคภูมิ ดร.อินาโมริบอกว่า ความสำเร็จเท่ากับความสามารถคูณความพยายามคูณทัศนคติ เขานิยามความสามารถไว้ว่าความสามารถก็คือเชาวน์ปัญญานะคะ แล้วก็ทักษะพิเศษ สรีระทางร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้มาแต่กำเนิด นะคะ อันนี้มีคะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยต่อไปความพยายามก็หมายถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จก็มีคะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อย แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในความคิดของดร.อินาโมริแล้วก็เป็นความคิดของพี่ด้วย ก็คือทัศนคติมุมมองที่เรามีต่อการทำงานหรือการดำเนินชีวิต คะแนนลบหนึ่งร้อยถึงบวกหนึ่งร้อยทำไมปัจจัยเหล่านี้ถึงคูณกันไม่บวก ดร.อินาโมริก็อธิบายว่าถ้าเอาปัจจัยสามอันนี้บวกกัน ก็แปลว่าคนที่มีความสามารถเก่งมาตั้งแต่กำเนิดจะชนะทุกคนในโลกความเป็นจริง คนที่มีความสามารถปานกลาง ทุ่มเทสุดขีด มีความคิดบวกอย่างเดียวเขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าคนที่เก่งมาก ระดับอัจฉริยะ ขี้เกียจไม่ทำอะไรเลย หรือไม่ก็ทุ่มเทอย่างยิ่งแต่มีทัศนคติเป็นลบ เขาคิดสูตรนี้มาเมื่อ หกสิบเอ็ด ปีมาแล้ว ตอนที่เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วมันก็ยังเป็นข้อเท็จจริงที่ใช้อยู่ได้ในปัจจุบัน นอกจากความประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วเนี่ยพี่ชอบปรัชญาในการใช้ชีวิตของเขา เขาเห็นคุณค่าของคนค่ะ เขาไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องความสามารถอย่างเดียว ตรีเพชรก็มองแบบนี้เหมือนกันนะ พี่ก็ใช้สูตรนี้ของดร.อินาโมริในการทำงานของพี่ตั้งแต่อดีตจนถึงขณะนี้ค่ะ คนญี่ปุ่นก็มักจะรู้สูตรนี้อยู่แล้วนะเขาอ่านหนังสืออันนี้ค่ะ เราก็เคยแชร์อันนี้ให้กับพนักงานนะคะว่าสูตรแห่งความสำเร็จคืออะไร ก็แชร์ในช่วงปีใหม่ให้พนักงานรู้ว่าความสำเร็จเท่ากับความสามารถคูณความพยายามคูณทัศนคติ แล้วก็อธิบายว่าทำไมมันถึงได้สเกลลบร้อยแบบนี้ค่ะ ทีมเวิร์กอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่พี่ยึดมั่นน่ะนะคะ มันก็เป็นตัวหนึ่งในปัจจัยสำคัญอันหนึ่งในสิ่งที่ตรีเพชรต้องการจากพนักงานด้วยก็คือทีมเวิร์กพี่มีพนักงานที่พี่ต้องดูแลแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาเนี่ยเป็นจำนวนเยอะพอสมควรนะคะ แล้วสิ่งที่เราต้องการทำคือต้องการบรรลุเป้าหมายขององค์กรร่วมกัน โดยสมาชิกทุกคนต้องทุ่มเททำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่พี่ต้องทำก็คืออันที่หนึ่ง พี่ต้องทำให้เขาดูพี่เป็นแบบอย่างเพราะพี่เป็นหัวหน้าทีมไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงขององค์กรอย่างที่บอกว่าพี่มีทั้ง Generation X Generation Y ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับกลางเป็นผู้จัดการฝ่ายหรือว่าเป็นพนักงานใหม่ก็สามารถเข้ามาหาพี่ได้เหมือนกันไม่มีพิธีรีตองไม่มีขั้นตอนอะไรเลยแล้วเขาก็ปรึกษากับพี่ได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวอันที่สองนี่พี่ต้องการให้เขาเกิดการมีส่วนร่วมบริษัทต้องการอะไรพี่จะมาเล่าลูกน้องพี่ฟังเสมอและเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะเพื่อจะบรรลุสิ่งที่บริษัทต้องการและเขาจะต้องทำอะไรบ้างพี่เชื่อการทำงานเป็นทีมเพราะพี่ถูกสอนเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยพี่เรียนหนังสือที่ญี่ปุ่นนะคะทีมเวิร์คเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราอยากจะไปไกลๆเราต้องไปด้วยกันเราเชื่อแบบนั้นถ้าเราอยากไปคนเดียวเราอาจจะไปได้เร็วแต่ไปได้ไม่ไกลแล้วงานที่พี่มีความสำเร็จทุกวันนี้เพราะพี่มีทีมงานที่ดีมากทั้งผู้บริหารที่เหนือกว่าพี่ในอดีตด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานพี่ที่เท่ากันแล้วก็บรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาพี่ที่เด็กกว่าทุกคนก็เป็นทีมเวิร์กนะคะ พี่จบปริญญาโทกลับมาทำงานที่ตรีเพชรปีแรกเนี่ย พี่ถูกมอบหมายให้ทำงานแรกเลยคือเราจะเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นพิเศษซึ่งไม่เคยมีในตลาดเมืองไทยรุ่น Space Cab รถปิกอัพตอนครึ่งห้องโดยสารกว้าง อีซูซุจะเปิดตัวเป็นเจ้าแรกตอนนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พี่ได้รับมอบหมายให้ทำแบบสอบถามลูกค้าออกเขียนแบบสอบถามโดยคุยกับคนญี่ปุ่นแล้วก็มาร่างเป็นภาษาไทยพี่ภูมิใจมากเลยผู้บังคับบัญชาพี่เรียกพี่เข้าไปแล้วอธิบายทั้งหมดโครงงานว่า เราจะเปิดตลาดรถแบบนี้เราจะสร้าง segment ใหม่ในตลาดแล้วสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือสำรวจความต้องการของลูกค้าพี่จำคำพูดก็ได้เลยว่า garbage in ก็ garbage out ถ้าคุณออกแบบสอบถามที่ไม่ดีข้อมูลไม่ดีคุณก็จะต้องได้เอาคำที่ไม่ดีผลลัพธ์ที่ไม่ดีเมื่อผลลัพธ์ไม่ดีการวิเคราะห์ก็จะผิด ตรีเพชรมีสถาบันฝึกอบรมชื่อตรีเพชรอีซูซุ Training Academy อยู่ที่ตึกศูนย์บริการนะคะ คือถ้าเขาไม่อ่านเราก็ต้องบังคับให้เขาอ่านคือเขาฟังสัมมนาเราจัดการอบรมเป็นคอร์สอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เท่าเท่าที่รู้ก็คือเด็ก search แล้วก็เชื่อข้อมูลเหล่านั้นใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเพิ่มทักษะต่างๆให้เขาจะมีคอร์สเป็นเลยว่าถ้าพนักงานใหม่ต้องเรียนอะไรบ้างไม่ได้เรียนปีเดียวแล้วเลิกนะเรียนทุกปีเรียนไปเรื่อยๆมีคอร์สมีวิทยากรภายในเองแล้วก็มีวิทยากรจากข้างนอกมาสอนเป็นต้นว่าอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าทุกคนต้องเรียนเรื่องบัญชีพื้นฐานวิชาการเงินพื้นฐานต้องสอนโดยผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินมาสอนเองเรียนกฎหมายพื้นฐานเรียนวิธีคิดภาษีไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายขายฝ่ายไหนก็แล้วแต่จะเป็นช่างเป็นอะไรคุณก็ต้องมาเรียนด้วยแล้วเรียนรู้ basic ความรู้ basic ให้เหมือนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปพัฒนาตัวเองได้ ข้อหนึ่งที่พี่พูดไปตอนต้นนะนะคะเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเราไม่ปรับตัวเราอยู่ไม่ได้ ก็เราโชคดีก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยเราสอน dealer เราเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ไว้ล่วงหน้า เพราะเราคาดแล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นการตลาดออนไลน์ พอถึงเวลาโควิด สิบเก้า dealer ไม่สามารถจะจัดกิจกรรมจะเอารถไปโชว์ได้เขาใช้วิธีออนไลน์ เราก็ใช้ได้อย่างคล่องมากเลยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถจะปรับตัวเองเข้าไปได้อย่างดี ตอนนี้เราต้องใช้การตลาดทั้งออฟไลน์กับออนไลน์ ต้องหาจุดสมดุลระหว่างสองอันนี้ค่ะ ไม่สามารถใช้อันใดหนึ่งได้ ถ้าเราไม่ปรับตัวเรายังทำแบบเดิมก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เราอยู่ไม่ได้